สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง 自我介绍 自我介绍 การแนะนำตัว เด็กๆ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ประโยคแรก ฉันชื่อ ฉันชื่อ ให้นักเรียนเติมชื่อของตัวเองลงไป 老师ยกตัวอย่าง 我叫 我叫 เติมชื่อลงไปค่ะ 我叫อรนุช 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 เด็กๆ เติมชื่อของตัวเองลงไปนะคะ ฉันอายุ เด็กๆ อายุเท่าไหร่เอ่ย ถ้าอายุ 8 ขวบคืออะไรคะ 8 ภาษาจีนคือ 八 อายุ 9 ขวบคือ 九 นักเรียนเติมอายุของตัวเองลงไปในช่องว่างนะคะ 老师ยกตัวอย่าง 我8岁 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 ถ้าใครอายุ 9 ขวบก็จะเป็นอะไรคะ 我9岁 我9岁 ประโยคที่ 3 ฉันเรียนอยู่ชั้น ป.2 ภาษาจีนพูดว่า 我上二年级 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 我上แปลว่าฉันเรียน 二คืออะไรคะ 二คือสอง 年级แปลว่าระดับชั้น 我上二年级 我上二年级 นักเรียนอ่านประโยคทั้งสามประโยคตามเหล่าซืออีกครั้งนะคะ ประโยคที่ 1 我叫 我叫 我叫อรนุช เด็กๆ เติมชื่อตัวเองลงไปนะคะ ประโยคที่ 2 我8岁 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 ฉันอายุ 8 ขวบ ถ้าอายุ 9 ขวบก็จะเป็นอะไรคะ 我9岁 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 ประโยคที่ 3 我上二年级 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 ฉันเรียนอยู่ชั้น ป.2 สำหรับภาระงานในสัปดาห์นี้นะคะ ให้เด็กๆ ฝึกอ่านประโยคทั้งสามประโยคนี้ แล้วอัดคลิปวิดีโออ่านคำศัพท์พร้อมแปลความหมายทั้งสามประโยคนี้นะคะ แล้วส่งงานที่ไลน์ส่วนตัวเหล่าซือนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ เหล่าซือก็จบการเรียนการสอนลงเพียงเท่านี้ เรามาเจอกันใหม่อีกทีในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ 再见 再见。